ผม วันนี้เราเจอกับลูกกรอกเพชรวันนี้พิกัดเท่าไหร่
118
ว่าเช้าเรามาเกินไปเท่าไหร่
ปอนด์.1ครับ
ผ่านเรียบร้อยซ้อมอยู่กับ
ค่ายมวยสวัสดิวัน
เหมือนเดิมกี่วันรอบนี้
2 อาทิตย์ครับ
ล่าสุดเราชกร้อยเท่าไหร่
121ครับ
วันนี้เป็นไงคุมกิโลได้
เต็ม5 โลครับ
ก็พอสมควรของนักมวยนะตอนนี้เราชกมวยเนี่ยจะร้อยกว่าได้ไหม
นะ100ครับ
เราก็เตะขาต่อยมันเห็นไหมลูกกรอกเพชรก็เพชรยังไง
เดินมวยเข่า
เสียเปรียบหน่อยนะรูปร่างนะเสียเปรียบทุกอย่างในวันนี้นะ
ใช่ ใช่
น้ำหนักเสียเปรียบไหม
ก็ไม่ครับเพราะว่าต่อย121 20อะไรมัน
อ๋อได้อยู่นะอ่ะน้ำหนักปล่อยๆทีนึง
เสียเปรียบครับ ก็ไป58
ล่าสุดเป็นไงผลงาน
ชนะคะแนน
ที่
รังสิตครับ
อังกฤษนะอ่ะเป็นคนจากจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
แฟนพี่หรือแฟนน้อง
แต่พี่ครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์นะครับ
ฝากนะครับแฟนมวยจังหวัดศรีสะเกษครับวันนี้เพชรนำโชคขอชัยชนะกลับบ้านครับ
โอเคขอโชคดีครับผม
ครับลูกกอล์ฟเพชรพลบุญครับ
วันนี้เราเจอกับเพชรนำโชคเคยชกไหม
ไม่เคยครับ
โอ้วันนี้ประเภทเจอนี่ร้อยเท่าไหร่ร้อยเราได้น้ำหนัก1 ปอนด์เนี่ย
ครับผม
เมื่อเช้าเรามาเป็นไงบ้าง
มา พอดี
พอดีนะเราไปซ้อมอยู่ไหน
ก็ซ้อมที่เดิมธรรมศาสตร์ครับ
ธรรมศาสตร์นะกี่วันรอบนี้
ซ้อมมา2 อาทิตย์ครับ
เราชกมวยมาตัวนี้รวมๆเท่าไหร่ได้
53
50-60น่าจะมี
ไม่มีครับไม่ถึง
ไม่มีประมาณนี้เลย
ไม่ถึง
จดไว้เลยเหรอ
ครับ
3 ไฟหลังเราชนะกี่ไฟ
ชนะ2แพ้1
น้ำหนักปล่อยๆเราเท่าไหร่
58ครับ
คุมไม่ต้องถึง119นี่ใหญ่ไหมหรือว่า
ใหญ่เลยก็พอดีเลย
คุมกินพอดีนะ อ่ะเราประเภทยังไงฝีมือเรื่องไง
ก็ ครบเครื่อง
เขาโน่เตะขาต่อยหมัดนะเอาละลูกหลานจากจังหวัด
ก็ อุบลราชธานี
ฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้กับเพชรพลบุญนะครับไปเนื่องที่นั่นครับ
โอเคขอโชคดีครับผม